สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราอีกในรายการตะล่อนตะลอน
ตะล่อนตะลอน
ค่ะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่พวกเราได้พาคุณผู้ชมไปไหว้พระทำบุญกันแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เราก็จะพามาอีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นั่นก็คือ
ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนั่นเองค่ะ และก่อนที่เรานะคะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมความสวยงามของไร่องุ่นกันนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จักประวัติกันก่อนค่ะ
ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคเป็นไร่องุ่นของคุณสุพรรษาได้เกิดแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว มีโอกาสได้เข้าชมไร่องุ่นต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าหลายแห่งมีสภาพแวดล้อมค่อนข้างแห้งแล้ง เป็นป่าเขาโล้น แต่ก็สามารถทำไร่องุ่นได้ จึงเกิดความสนใจอยากนำที่ดินในตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเธอและสามีซื้อเก็บไว้มาพัฒนาเป็นไร่องุ่นดูบ้าง จากนั้นได้เชิญเจ้าของไร่องุ่นชาวอเมริกัน ท่านหนึ่งมาช่วยพิจารณาดูสภาพแวดล้อมที่ดินดังกล่าวว่าสามารถพัฒนาเป็นไร่องุ่นได้หรือไม่ ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเหมาะจะทำไร่องุ่นอย่างยิ่ง ด้วยจากข้อได้เปรียบพื้นที่ไร่ติดกับพระพุทธแกะสลักเขาชีจันทร์และอยู่ใกล้ตัวเมืองพัทยาแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร คุณสุพรรษาจึงปรับภูมิทัศน์ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคให้สวยงามรองรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเมืองพัทยา ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ไร่โดยประมาณ
ค่ะสำหรับการเข้าไปชมข้างในไร่องุ่นแล้วนะคะ เราก็ต้องมาซื้อคูปองทางด้านหลังนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีทั้งคูปองของรถราง แล้วก็การที่เดินเข้าไปค่ะ โดยเสีย ราคา ห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วมาแล้ว แต่ว่าเราจะไม่นั่งรถ เราจะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะ
ค่ะที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นจระเข้เนี่ยที่แสดงในเรื่องไกรทองนะคะ ซึ่งคุณสุพรรษาเนี่ยก็ได้ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
จนสุดทางโลกจึงสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้น
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มายืนอยู่กันที่หน้ากังหันลมนะคะ ซึ่งกังหันลมนี้นะคะใช้ประกอบเป็นฉากหลังของละครหลาย ๆ เรื่องนะคะ เช่นละครเรื่องรักประกาศสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ว่ามันถูกใจ รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว้าวอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้
ค่ะ ข้างหลังเรานี้นะคะก็เป็นจุดที่สวยนะคะ ที่ส่วนมากเนี่ยคนที่มาเนี่ยจะถ่ายรูปกันนะคะ ตลอดจนเลยสะพานไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูจุดต่างๆกันค่ะ
ค่ะ
ทั่ กัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงจุดเริ่มนะคะ จุดสุดท้ายของไร่องุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินดูรอบๆนะคะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ
เราจะพาไปดูนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรขายบ้างค่ะ
เราจะไปชิมน้ำองุ่นกันด้วยนะคะ
อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมา
แก้วละสามสิบบาท
ฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ว้าว
ค่ะเดี๋ยวนะคะ เราจะเข้าไปซื้อไอติมข้างในกันนะคะ เข้ามาแล้วค่ะไอติม องุ่น กับ
นี่ก็มิ้นท์
จากถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าไปอำเภอสัตหีบประมาณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ให้สังเกตทางซ้ายมือจะเห็นทางเข้าวัดเขาชีจันทร์เลี้ยวเข้าไปประมาณ หก กิโลเมตร จะเห็นไร่องุ่นซิลเวอร์เลคอยู่ทางขวามือ แต่ถ้าใช้ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าไปทางจังหวัดระยอง และชิดขวาเพื่อกลับรถเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามร้อยสามสิบเอ็ด เข้าไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือ จะเห็นป้ายทางเข้าไร่องุ่นซิลเวอร์เลคเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ สอง กิโล จะเห็นไร่องุ่นซิลเวอร์เลคอยู่ทางซ้ายมือ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมความสวยงามของไร่องุ่นแล้ว แต่ว่าอยากถามความรู้สึกของน้ำนะคะ ว่าน้ำรู้สึกยังไงบ้างที่มาเที่ยวที่อันที่ไร่องุ่น
ก็นะคะการที่ได้มาเที่ยวไร่องุ่นซิลเวอร์เลคนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าบรรยากาศที่เนี่ยนะคะ สวยงามมากนะคะ เนื่องจากติดกับภูเขาด้วยนะคะ จากที่เราได้เห็นกันนะคะ แล้วก็การตกแต่งของสวนที่นี่นะคะ ก็สวยงามค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าไร่องุ่นที่นี่ไม่สวยไม่แพ้ไร่องุ่นที่อื่นๆเลยนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะพวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราอีกในรายการ
ตลอดตลอด